คณิตศาสตร์ ง่าย นิดเดียว อันดับแรกนะครับ หลักการคูณด้วย ด้วย สิบเอ็ด นะครับ step แรกเลยก็คือให้เรา นำ ตัว ตัวหน้ากับตัวหลังนะครับ อันนี้ใช้ได้กับเลขสองหลักเท่านั้นนะครับ ที่คูณกับ สิบเอ็ด นะ ก็อันดับแรกเอา สามสิบสอง ตรงนี้แยกออกมาก่อนนะครับ แยกเป็นสามกับสอง แล้วก็เว้นช่วง เว้นช่องตรงกลางไว้นะครับ เว้นช่องตรงกลางไว้เสร็จแล้ว เราก็นำเลขสามกับเลขสองนะครับ ที่เราได้แยกออกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ เอามาบวกกันนะครับ ให้นำมาบวกกันนะครับ ซึ่งสามบวกสองก็มีค่าเท่ากับห้านะครับ ตรงนี้ กลายเป็นสามร้อยห้าสิบสองนะครับ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมครับ นะสามารถเอาไปปรับใช้ได้กับการเรียนได้สบายๆเลยนะครับผม มาดูตัวอย่างต่อไป สี่สิบห้าคูณสิบเอ็ดนะครับ ก็ใช้หลักการเดียวกัน ให้เรานำตัวหน้านะครับ สี่สิบห้า แยกออก แยกออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็เว้นช่องตรงกลางเอาไว้ หลังจากนั้นเราก็นำเลขสี่กับเลขห้าเนี้ยมาบวกกันนะครับ สี่บวกห้าก็กลายเป็นเก้า คำตอบของข้อนี้จึงกลายเป็น สี่ร้อย เก้าสิบห้า ครับผม กลายเป็น สี่ร้อยเก้าสิบห้า นะครับ ง่ายมากเลยใช่ไหมครับ อ่ะ เรามาดูตัวอย่างต่อไป เจ็ดสิบหกคูณสิบเอ็ด นะครับ ถ้าแบบนี้เราก็ทำการแยกเลขเจ็ดกับเลขหกออกมานะครับ แล้วเว้นช่องตรงกลางเอาไว้เหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วเราก็นำเลขเจ็ดบวกกับเลขหกนะครับ ซึ่งจะเห็นว่าเมื่อเรานำเลขเจ็ดบวกกับเลขหกแล้วนั้นนะครับ มันจะมีค่าเท่ากับ สิบสาม นะครับ ซึ่ง สิบสาม ตรงนี้เราจะไม่เติม สิบสาม ลงไปในช่องตรงนี้นะครับ เพราะค่ามันจะเป็น เจ็ดพันหนึ่งร้อยสามสิบหก ซึ่งมันไม่ใช่ แต่เราจะทำการนำเลขสามเติมลงไปตรงกลางตรงนี้ก่อน เสร็จแล้วนำเลขหนึ่งที่อยู่ในหลักสิบเนี่ยนะครับ ที่มีค่าเท่ากับสิบเนี่ยนะครับ เอาไปทดที่เลขเจ็ดตรงนี้นะครับ กลายเป็นเจ็ดบวกกับหนึ่ง นะครับ บวกกับหนึ่งตรงนี้ จากเจ็ดบวกหนึ่งก็เลยกลายเป็น แปดร้อยสามสิบหก อ่า ทีนี้เรามาดูตัวอย่างต่อไปนะครับ เก้าสิบเจ็ด คูณกับ สิบเอ็ด นะครับ วิธีการก็เหมือนเดิมนะครับ ให้ทำการแยกเลขเก้ากับเลขเจ็ดตัวนี้ออกมานะครับ แล้วเหลือช่องตรงกลางเอาไว้นะครับ เสร็จแล้วเราก็นำเลขเก้ากับเลขเจ็ดนี้นะครับ มาบวกกัน นะครับ เมื่อนำมาบวกกันแล้วจะเห็นว่าเก้าบวกเจ็ดมีค่าเท่ากับ สิบหก นะครับ เราจะไม่เติมเลขสิบหกตรงนี้นะครับ แต่เราจะเติมเลขหกก่อนนะครับ เราจะเติมเลขหกไว้ตรงกลางตรงนี้ก่อน นะครับ หลังจากนั้นเลขหนึ่งตรงนี้เราเอาไปบวก กับเลขเก้าที่อยู่ในหลักร้อยนะครับ จากเก้าบวกหนึ่งตรงนี้ก็กลายเป็นสิบนะครับ จึงกลายเป็น หนึ่งพัน หกสิบเจ็ด นะครับ ง่ายใช่ไหมล่ะครับ ง่ายไหม ถ้าคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อความจะได้อัพคลิปที่มีความรู้แบบนี้ทุกๆสัปดาห์ครับผมแล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย